โอ้ยมาตัว ได้ที่สุดคือเห็ดตะไคร้กับเห็ดเผือก
มันท่านเกิดอีหลี
เห็ดเผือกเนี่ย
เจ้าไปเอาเด้อเฮ็ดผึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนกลับมาพบมาพอครับช่องจ่าโกบ่าวเล็กนะครับเมื่อนี้
คันบ้าน เห็นวังมา
กินอาหารแรกน้ำกันครับพี่น้อง เมนูแรกที่นำเสนอครับ หอย หอยยังนี่หอยแมงภู่ครับ หอย สีภรรยาครับสาวสาวจี สีภรรยาปอกครับเอาครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ สูตร สูตร กินแล้วลืมผัวครับสูตรนี้ สดมากครับ หอยสดจริงๆ ตามด้วย อาหารบ้านเฮาครับแบบนี้ อาหารบ้านเฮาเออพี่น้อง
ยังเจ้า
แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน กูรั่วดีขนาดน้ำกันกันเขาเบียร์หลายๆ ครับพี่น้อง นัวปลาแดกขนาดพี่น้องเลย ตามเลยพักกันก่อน อันนี้ ลาบแล้ว ลาบแล้วหรือลาบปลาตอง
ลาบเหนียว
ลาบเหนียว
โอ้ลาบเหนียว
ลาบเหนียวป่าตองใหญ่
อันนี้ปลาตองครับสดๆเลยเลยครับเพิ่งขึ้นจากหนองนี่ครับพี่น้อง เพิ่งขึ้นจากหนอง อือหือ อือหือ
มันก็ได้แบ่งคน
ตามด้วยส้นน้ำยักบาทกันส้นน้ำโกโก้
เฮ้ยเขียวเราจำมันแบ่งมันไป แบ่งไว้ ทำมกกัน
อ่ะ กุ้งพี่น้อง
หลาย บ่เบิด
กุ้งนี่เขาเจ้าถือเลขเด้อเขาเจ้ามาฝาก กุ้งกับสดๆพี่น้องเอ้ยกุ้งแม่น้ำเปล่าครับเนี่ย ว่ามันกุ้งทะเล
เอาไปตักกินเบิดให้เขาเจ้าเสียดาย ไผมาหรือบ่
ฝีมือ เมียครับ ตำน้ำจิ้มแซ่บมาก สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มาไปเลย
ไปเลยครับเด้อสวัสดีครับ
ไปเลย